คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
กราบสวัสดีนะคะ สุดที่รักของอีส้มซ่าพาปั่นทุกคนนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมีทุนมาแปดร้อยห้าสิบแปดบาทจ้า ก็จะเบ็ดไปเลยเท่าไหร่ดีทุกคนค่ะสิบบาทละกันนะคะ ตามกำลังทรัพย์ นะจ้าไปเลยค่ะ โอ้โห เปิดมาก็เกลือเลยนะคะ อีส้มซ่า หล่อนมันที่สุดของความเกลือ เฮ้ย นะคะทุกคน โอ้โห เกลือไม่ไหวนะคะสาวถ้ำเออ สงสัยจะหนีนะคะ กลับเข้าถ้ำไปแล้วมั้งเนี่ย เออ ยังไง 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 โอ้ย ฮัลโหลนี่เรา ฮัลโหลนี่เรานะคะ ไปค่ะ เคค่ะ ต่อค่ะ ไปค่ะ วาย ไม่เข้าค่ะ เทอร์โบนะคะ โอ้โห โอ้โห ไม่หยุด เออ เคนะคะ สวยมาก สิบไปต่อจ้ะ ไปต่อจ้ะ อือหือ แต่แกตเตอร์ มาอยู่สาม อะไรกันจ้ะ ฉันละงงไปหมดเลยนะคะ เคไปต่อจ้ะ โอ้โห มา โอ้โห มาแล้ว มา มา โอ้ย สุดยอดนะจ๊ะเธอ ไปเลยจ้ะอีหนู ไปเลยจ้า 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 เอ้ย ยังไง ยัง โอ้โห มาแล้วแค่สี่สิบบาทนะคะ โอ้โห ตัวม่วงเมื่อกี้นะคะ แล้วตามด้วยเคมาต่อค่ะ คูณแปด โอ้โห ตามด้วยตัวเขียวเล็กนะคะ มาแล้วค่ะ คูณสิบมา หนึ่งหนึ่งสอง ฉันรักเลขนี้เนี่ยจ้ะ เออ เอ้ย เคมาต่อจ้ะ เคมาต่อจ้ะ โอ้โห วายกรอบทองมาค่ะ เอ้ย เจจ้ะ วายต่อไหม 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 วายไม่ต่อนะคะ หกสิบสี่บาทนะคะ สามครั้งสุดท้ายจ้ะ เคมาค่ะ เคมาต่อนะคะ แล้วก็ตามด้วย แปดสิบสี่บาท คูณสิบหกค่ะ หนึ่งครั้งสุดท้ายค่ะ ครั้งสุดท้ายเป็นไง โอ้ย เกลือไม่ไหวนะจ๊ะ เออ ได้อยู่ สามร้อยพุนเดย์ สามร้อยพุนเดย์ใช่ไหมล่ะ ก็ได้มาตั้งแปดร้อยเท่าไหร่ สามร้อยกว่าบาทก็ได้มาแปดร้อยห้าสิบบาท ก็เลิศ เจมาจ้า โอ้โห คิว วาย มาต่อค่ะ คิว วาย มาต่อค่ะ เออ เราใช้เป็น auto ใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็กดเทอร์โบนะคะ อันเนี้ยก็คือลองทำตามได้นะ ลองดูลองดูนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเรา มันเป็นแบบ trick ส่วนตัวไม่รู้ว่ามันเลิศกับทุกคนหรือเปล่านะจ๊ะ แต่ว่าแบบกระซิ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 บ เข้ามาสิจ๊ะนะจ๊ะกระซิบกระซิบกระซิบบอกนะจ๊ะเธอ เอา ก็ไปเลยสิจ๊ะ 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 โอบะโอบะบะโอบะบะโอบะชิกดาวชิกดาวโยชิกดาว ชิกดาวโย วายไปค่ะห้าสิบสองบาท นี่ค่ะ ตัวฟ้านะคะ ฟ้า เออ เราตามด้วยเจค่ะ ไปค่ะ คิวต่อค่ะ สุดยอดค่ะ สิบสองบาทค่ะ ยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ อ่า ตัวม่วงมาอีกค่ะ ตัวม่วงมาพร้อม Y และ เจ วาย นะคะ ลงมาเป็นขั้นบันไดเลยนะคะผม เออโอเค ไอ้เราพอเราได้เป็น auto มามาแล้วใช่ไหม เราก็จะมากดเองนะทุกคน ไปค่ะ โอ้โห Y หน้าม่วงกินเต็ม สวยมาก สวยมากแม่ สวยไม่ไหวแม่ ในการพอสอ อา big win มาจ้ะ big win มาจ้ะ สองร้อยยี่สิบสามบาทจ้า สาธุบุญบาป ได้มาหนึ่งพันดี บุญดี เลิศเดะ เลิศนะพอสอว่าไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ไหมพอสอ นะคะ อ่า ไปจ้ะ วายต่อจ้ะ วายนะ อา เอ มาค่ะ เอ กินหมดเลยค่ะ สามสิบบาทนะคะ เจมาต่อค่ะ เจมา เจมา สามสิบสองบาท ไปเลิศ เอา หน้าน้ำเงินนะคะ สิบต่อ ไป เจมา โอ้โห วาย หน้าม่วงสวยมาก โอ้โห โอเค จังหวะนี้ โอ้โห มันโบ๊ะบะโบ๊ะบะไม่ไหวนะพอสอ ใช่ไหมล่ะ เออ เออ สวย สวยสวย สวยสวยพี่สวย เนี่ยจ๊ะ <laughs> เป็นอะไร ดีดคักดีดแหน่พุ่นเด้เพิ่นว่า โอ้โห เอา วาย ข้างบนแล้วก็ตามด้วยหน้าฝาต่อจ้ะ มันจะได้อยู่บ่เนี่ย โอ้ เออ เอ หน้า เหลือง ใส่กรอบ ทอง เจ็ดสิบสามบาทจ้ะ โอ้โห แล้วก็ไม่มีลงมาให้ลุ้นด้วยนะ scatter เมื่อกี้นะทุกคน เอ้า <laughs> จังหวะซิทคอมอีกแล้ว ช่องกูเป็นช่องตลกหรือเปล่านี่คือ จังหวะซิทคอมอีกแล้ว อยู่ดีก็ลงมาโบ๊ะ เอ้า ป๊าดดิโถ ลงมาโบ๊ะอีกแล้ว ฉันนี่งงจริงๆ ลงมาโบ๊ะอีกแล้วจ้า งงมาก โอ้โห ไปจ้ะ อ๋อ แล้วก็เงียบไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้สิ เออ เอา เอาซ้ำนี่บอก เอาหญิง เธอจะเอา โอ๊ยเนาะ เธอก็ อื้อหือ ได้มาโบ๊ะบะได้มาห้าสิบแปดบาท หาขวงเลย ไป ต่อ เอ๊ะ โป๊ะ อะ เอ๊ะ เนี่ยทุกคนก็คือเราจะเน้นกดเทอร์โบนะคะ แล้วเราก็กด กดแบบกดเองอะนะ มันก็จะมาแบบฟุกๆอย่างเงี้ยค่ะ ไออีดอกสองนะ แต่อีดอกแรกอะนะ เราลองทำดูหลายรอบแหละได้นะคะ ลองลอง ลองดูนะจ๊ะ เออ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทจ้ะ ก็ได้มาเก้าร้อยยี่สิบแปดบาทนะคะ แล้วก็รอบที่เราก็ หนึ่งพัน นิดๆใช่ไหมนะจ๊ะ อ่ะ ปิดคลิปดีกว่านะคะทุกคน ฝากนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้อีส้มซาบาบันด้วยนะคะทุกคน สุดที่รักของดิฉันนะจ๊ะ นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากจะเล่นนะ อยากจะเล่นนะ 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 ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยจ้า วันนี้ไปแล้วอย่าลืมนะ กดเทอร์โบนะ เออ ไม่ต้อง bet bet ตามทุนที่เรามีนะคะ กดเทอร์โบนะจ๊ะ อ่า วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ